สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเมื่อนี้อ้ายชายมากินข้าวนำครับ
เพิ่นว่าเพิ่นกันไอ้ไก่ใต้น้ำเพิ่นว่าผมก็เลยมาซิมเบิ่งว่าแซ่บหรือบ่แซ่บอะนะ
เอ้ยไก่ใต้น้ำ
เออ
<laughs> มาอ้ายกินครับมานี่พี่น้องมากินนำกันครับ
เบิ่งเด้อไก่ตัวละสองโลเพิ่นว่า
เออ
อืม
พุ่นน่ะ
ป๊าด คือเนี่ยคักแท้ว่าซั่นนี่
เอาอ้ายเชิญ
เบิ่งเด้อ ซิมเบิ่งกันนะกับบ่าว แชนแนล นี่
อืม
ว่าเป็นแนวใดจักแซ่บ สมคำ ไอ้เขาว่าบ่ ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ เบิ่งเด้อ อืม
นะครับ ใส่ได้ปะ เอาแซ่บ
แซ่บได้อยู่ <coughs> แซ่บอยู่
แซ่บพี่น้องแซ่บปะนั่น
อืม สมคำกับบ่าว แชนแนล บอกว่า แซ่บว่าซั่น
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บไปก่อนนะพี่น้องนะ
แซ่บอยู่ครับ หิวข้าวบ่จัก <laughs>
<laughs> มาพี่น้องมา
มากินกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นกันไก่ยังว่า เต็มถาดเอาโล ไก่ตัวหนึ่งสองโลบ่
เกือบสองโลครับ
น้อง อืม แซ่บแซ่บบ่แซ่บ เอ้ยน้ำลายแล้วจะข้าง
แซ่บพี่น้อง
<laughs> อืม อืม ถ้าอยากให้แซ่บนะ ต้องใส่ใบซ่าน้ำเด้อ
อืม
แนะนำ แซ่บแล้วกว่านี้
แม่นบ่อ้าย
แม่น
มันเทื่อหน้าเทื่อหน้า
อืมเพราะว่ามันเป็น รสชาตินะ
อืม
อืมรสชาติที่แบบ อร่อยอร่อย น่ะเห็นบ่ กินน้ำได้แซ่บน้ำหนักนึงว่ะอืม
อืมแซ่บ เอาไหมอ้ายเอา
อืมมามา
เอานี่
ก็ก็บ่กล้าออกก่อนเขาหลายปานใดดอก อยู่ไกลนะอยู่ไกลอืมอยู่ไกลกับน้องแห้งยังว่ามื้อนี้สิ มาหาเพิ่น
มีโอกาสได้มาโดนๆมาเทื่อพี่น้องเอ้ย
อืม มีโอกาสได้มา ก็เลยได้มายามเพิ่น มายามน้องยามนุ่งนะ นุ่งก็บอกว่าคิดฮอดว่าซั่นก็เลยได้มาหาเพิ่นอืม เพิ่นก็เฮ็ด ไก่ใต้น้ำให้กินจังว่า ตัวบักเก็บสองโล
อืม
อืม แซ่บแซ่บ แซ่บคำน้องมันว่าอยู่ อืม แซ่บเลย อืมบ่มันใส่น้ำบ่นี่คือยังน้ำคือซื้อแซ่บๆ สงสัยอะไรเด้บัดนี้
บ่มีบ่มีบ่ได้ใส่ครับ
บ่ใช่บ่ฝีมือล้วนๆ
ว้า ฝีมือล้วนๆครับ
อืม ฝีตีนมีบ่
<laughs> มีแต่ตาตาย
มีแต่ตาปลา เอาถูกจุดออกเด้อ
<laughs>
อืมแซ่บแห้ง เบิ่งเด้อพี่น้อง ตีนนี่ตีนไก่เด้อครับพี่น้องมันตีนคนเด้อ ไงทำได้นี่ว่ามันไก่ตี
อืม
อืมอืม ก็แซ่บแห้ง จักตีนจักสี พลอยหรือบ่พลอย
อืมเอาไง
เดี๋ยว ขอชิมมันกัน
ของเสียบ เหนียวหน่อยมั้ง กันแค่ชั่วโมงเดียวนึงพี่น้อง
อืม
ชั่วโมงหนึ่งไก่ตัวใหญ่ครับ
กินนี่กับพ่อยำ ไปได้อยู่ อืมเบิ่ง โอ้ยเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ไก่มัดไก่นี่มาจากไสก่อน
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ อืมสงสัยสิได้เมื่อศรีสะเกษอยู่เด้อบัดนี้จ้ะ
ไก่มันเลี้ยงน้ำลงสีพี่น้องไปกินตามน้ำลงสีครับ
จะมามาหาน้อง มาหาน้องมายามน้องยังว่าจักแนวใดกันยังว่าท่านี่ก็ดี
งานเด้อครับพี่น้องป้องไปสู่หูทุกคน
อืม เอาไปเอามา ขาไก่แซ่บกว่าเด้
อืมอ่า
อืม เพราะหยังบ่ติเพราะมันได้แหน
อืม อืม
<coughs> ได้แหนขาไก่ อีหลีพี่น้องเอ้ยถ้าได้แหนขาไก่นี่ ถือว่าแซ่บคักนะ
มาเด้อครับพี่น้องป้องไป แซ่บครับผม
เนื้อมันบ่ค่อยแซ่บปานใดดอกนอกจาก เนื้อที่กระดูกนี่แซ่บคักสิบอกให้พี่น้องไก่ใต้น้ำนี่ อืม เอาเด้อ ขอขออนุญาตมุมม่ามเด้อครับเด้อเพราะว่ามันแซ่บแห้ง อืม อืม น้ำน้ำกันไก่นี่ก็แซ่บ
แซ่บไปยังไงเนาะ คือโลเดียวมันก็แซ่บอ่ะ
อืมโอ้โห แม่นบ่ฮะ
อืม
อ้าว บอกแล้วว่าจะกินหมูม่ำมันแซ่บ <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งขออนุญาตกินปีกเด้อ
เอาเถิดนายเถิด
อืมปีกไก่มันจะได้บินได้เพิ่นว่า กินขาไปแล้วขาหนึ่ง บัดนี้ก็สิกินปีกพี่น้องเอ้ยชิมเบิ่งปีกก่อน อืม ปีกนี่ก็โอเคใช้ได้ จับพี่น้องเอ้ย กันไก่มื้อนี้ ไก่นี่มันสิมีหม่องแซ่บหม่องขา หม่องปีก
อืม
หม่องติดกระดูกเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ น้ำ น้ำซุปนี่
ข้างในมันไอ้ข้างในมัน นี่ข้างในมันข้างล่างนี่
เดี๋ยวก่อนกินปีกก่อนมันสิมันสิบินแล้วตอนนี้อย่าเพิ่งอืมอย่าเพิ่งเด้อ
ว่า เดี๋ยว ข้างในมันนี่
อืมนี่ล่ะ โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย กระเป๋าแชนแนล
อืม
มื้อนี้ อืมบัดนี้สิบินไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะมื้อนี้ จังว่าพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์หนีเมียมา
อืม
มากินไก่ใต้น้ำกับน้องได้มื้อนี้
เออ
อืม
เนี่ยอะไรนี่
อืมยังบ่ได้อืม
<laughs>
อืมยังบ่ได้อยู่
อืม
แต่ว่าใกล้แล้วล่ะ <laughs> เนาะของแซ่บเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่แม่นปอบป่ะท่านี่ ผมบ่แม่นปอบเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ขึ้นมาหน่อย
โอเค เบิ่ง ลองซิมใส่
อ๋อ ไก่แม่ก็จะมีหงอนปะ แม่นอยู่บ่ โอ้ยบ่แม่นไก่แม่เด้อนี่อกใหญ่นะ
โอเคพี่น้องเอ้ยแซ่บ ใส่ก็แซ่บ ตับไก่ไปใส่หน่อพี่น้องเอ้ย
จับร้านเอาไปกินแล้วครับ
ร้านไม่กินแล้วอืม
ตับเสีย
แซ่บไปดิพี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บครับแซ่บ
อืม แซ่บหอน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย แหนอย่างเดียวครับผมมื้อนี้
อืม
เชิญเด้อประเทศเด้อ บ่เกรงใจเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาซดไอ้ซดเกิด อืม
ชูรสเบิดห่อหนึ่งบ่
โลนึงอะ
โลหนึ่งโอ้ยเบิ่นห่อหนึ่งเนาะนึกว่าเป็นห่อน้อย โอ้ย
กินกับข้าวคาบละโลพอครับอย่าไปกินหลายผงชูรสมันบ่ดีพี่น้อง กินคาบละโลครับ
ผงชูรสแม่นบ่
อืม
อ่ะบัดนี้กินข้างในบัดนี้ ตีนก็กินแล้วปีกก็กินแล้วน่องก็กินแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ กินข้างใน อืม อืมครับ กิน โอเคเด้อพี่น้อง แต่ว่ากันดน กันไก่นี่ใส่น้ำนี่ดนชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งครับ ชั่วโมงนิดๆเหรอพี่น้องครับ
อืม บัดถ้ามันอยู่บ้านนอกเฮาเนาะ เฮาต้องใส่ใบซ่าเนาะ
แม่น
คักอืม
แม่นครับ
เพราะซุมื้อใบซ่านี่ต้มใส่อาหารนี่บ่ผิดบ่ผิดกฎหมายครับผม
อืม ของแซ่บ
อืมเพราะว่าเฮาปรุงรสครับผม โอ้ยส่ำนี้ก็ถือว่าแซ่บแล้วครับพี่น้องเอ้ย ของมักเนาะ
ขออนุญาตด้วยครับ ว้าย
คักบ่
คักใหญ่
อืม กินนี่ก็แซ่บ บ่ยากครับ นี่ล่ะ อาหารการกินของคนภาคอีสาน หนึ่งคือไก่ใต้น้ำครับผม
สองลาบก้อย
อืมลาบก้อยซอยแซ่
แม่น
อืม
<clears throat>
ทุกบ้านนี่ภาคอีสานนี่ต้องเคยกินไก่ใต้น้ำพี่น้องเลย แต่ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บมันก็ขึ้นอยู่กับคน
ผู้เฮ็ด
ผู้เฮ็ด ผู้ทำ รสชาติมันสิออกมา แบบใด
อืม
จั่งใดก็ขึ้นอยู่กับคนทำจักแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับคนทำครับแต่ว่ามื้อนี้ผมบอกว่าแซ่บครับผม
อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บอ้ายชายการันตีแล้ว
จังบ่ยำจนเจ็บกรามเบิดแล้ว กินหลายๆ
อ๋อ
อืม
นึกว่าไก่เหนียว
บ่แม่นบ่เหนียวครับบ่เหนียว
<laughs>
ขนาดผมกินข้าวมาแล้วเด้นี่ อันนี้ผมก็มากินไก่ใต้น้ำนำเพิ่นนำน้องนะนำน้องนำนุ่ง ว่าเอิ้นไปกินไก่ใต้น้ำนำผมแหน่ว่าซั่น ผมก็ เลยได้มาหาเพิ่น นะว่าสิแซ่บ สมคำล่ำลือบ่นะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มาแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ
งั้นนะ การันตีครับผม
การันตี ถามว่าไก่บ้านเฮาเหนียวบ่ถามว่าเหนียวแต่ว่ามื้อนี้ บ่เหนียวเลยครับ ขนาดกินกลืนกินขากินปีกนี่ สบายมากครับผม บ่เหนียวครับผมแซ่บมื้อนี้ น้ำนี่ก็ซดได้ซดได้เบิดคืนครับน้ำนี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่ชาหรือบ่นะ
<laughs>
<laughs> อืม แต่ว่าแซ่บ รสชาติจังซี่ใช้ได้เลยครับผม บักพริกนี่คือบักพริกแห้งแม่นบ่
พริกแห้งนำพริกแห้งมีมีพริกสดนำหน่อยหนึ่งครับ
ตำอืม อืม ตำพริกแห้งตำตะไคร้ใส่เด้อพี่น้องเอ้ยอืม
พี่น้อง
เออแล้วก็ปรุงรสเอาเด้อไก่ใต้น้ำเด้อ ไก่ใต้น้ำนี่เฮาเฮ็ดเฮาต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย
ครับ
อืม มันว่าเฮ็ดปุ๊บสิได้กินปั๊บบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพู้นเด้อครับบ่ถ้ามันไก่บ้านเฮาจังซี้หรือว่าไก่ตีจังซี้แฮ่งใช้เวลาโดนพี่น้อง
อืม
ถ้ามันสิได้กินแบบ ดีๆท่านท่านผู้ใดมักแห้งนี่ต้มครึ่งชั่วโมง ก็ได้ครับแต่ว่าต้องแห้งเบิดมื้อครับผม <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ น้องชายเฮ็ดให้แบบ นี่สังเกตเบิ่งครับเนื้อนี่ เดี๋ยวก็ได้เลยครับผม อืม ปกติไก่บ้านเฮานี่สิเหนียว แม่นบ่ครับแต่ว่ามื้อนี้น้องเพิ่นเฮ็ดให้จัดให้บักอย่างดีเลยมื้อนี้ ชั่วโมงกว่าอืม อืมเนื้อบ่เหนียวครับผม บอกให้ พอย กินง่าย รสชาติใช้ได้โอเคเลยครับ รสชาติก็ได้บ่เข้มเกินไป เพราะผมบ่ค่อยกินเค็มอยู่แล้วนะครับผม
แซ่บนะอันมื้อนี้
แซ่บแซ่บแซ่บทุกคนจนสิเบิดถาดแล้วไก่ตัวหนึ่งเกือบสองโลครับพี่น้องเอ้ย
ไก่ตัวใหญ่พี่น้อง
อืม จักไงบ่ใหญ่แต่ว่าผมเสียดายอย่างเดียวคือว่าตับเสียเพิ่นว่าตับไว้ให้หลานแล้วเพิ่นว่าเลยอดกินตับซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังกินขากินปีกแล้วจักหน่อยผมก็สิบิน <laughs>
แล้วก็บินมา
เออเดี๋ยวก็บินแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยบัดนี้ท้องไข่อึ้งลึงนี่บัดนี้
เอาเอาไอ้เบิดเอาไอ้เบิด
อืม
เบิดเบิดเบิดอืม
ข้าวก็กินมาแล้วโอ้ยซ้ำมันนี่ถือว่ากินหลายแล้วถาดหนึ่งไก่ไก่ใต้น้ำถาดหนึ่งสวดห่วงแซ่บแซ่บอืมนี่ขามันครับเอาพูละขา
อืม
พอได้ย่าง <laughs> อืม
ต้องที่เขายางสองขา
บ่เป็นหยัง
อืม
กระโดดไปเอ่อ
เออ
<laughs> ซักไปคืออันนี้ก็ได้
กระโดดเอาเนาะ
อืมกระโดดเอาเอ้ยแซ่บอยู่
อืม
นี่แหละวิถีชีวิตคนภาคอีสานมาทำงานอยู่ในเมืองกรุงพี่น้องเอ้ย
อืม
อยากกินไก่บ้านก็สั่งให้รถล่องส่งลงมาเฮาก็
อืมผมไปเอาเอง
อ๋อไปเอาเองแม่นบ่โอ้ลงทุนปานนั้นเนาะแต่พ่อเด้อโทรให้อ้ายมากินไก่ใต้น้ำนำกันว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยแต่พ่อเด้อเพิ่นแซ่บซั่นอืม
บ่แซ่บในค่าน้ำมันไปกลับเบิดสามพันห้าพัน
อืมค่าน้ำมันไปกลับเบิด สามพันห้าร้อย พี่น้องเอ้ยอืมไปเอาไก่มาให้อ้ายเพิ่นกินเพิ่นว่าผมก็เลยได้มาหาเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะเฮ็ดอยู่ห้องนี่ล่ะอยู่ในกรุงเทพนี่ล่ะ
ของเช่าหน่อยๆพี่น้องเอ้ย
อืมบ่น้อยดอกจำนอนสองคนได้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บแฮงอีหลี
อื้อหือ
นี่ล่ะทั้งแซ่บทั้งเผ็ดนี่ล่ะคือว่าไก่ใต้น้ำบ้านเฮา แต่ว่าน้องนุ่งเพิ่นอยากให้มาหาเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดกันไก่ใต้น้ำให้กินเพิ่นว่า บัดถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นกันไก่เนาะแม่นบ่อืม
กันไก่ครับไก่ใต้น้ำนะพี่น้อง
อืมอืมตัวเดียวกันอืม
ใส่หม้อหนึ่งแล้วก็เอาน้ำมาเทิงพี่น้อง
อืม ตัวเดียวกันครับพี่น้อง เบิดล่ะ เต็มถาดเบิดแหละพี่น้องเอ้ยจักแซ่บบ่แซ่บ ตัวหนึ่งเก็บสองโลพี่น้องเอ้ย
ง่ายดีเนาะเนาะตัวนี้
อืม โอ้ยเบิ่งแต่ขากับ ขาไก่กับบ่แห้งเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ยเสียดายอยู่ว่าสิห่อใส่ถุงกลับบ้านอยู่ไปกินข้าว อืม ยามมื้อเช้าอะนะพี่น้องเอ้ย เบิดซับบัดนี้ คือว่าเนาะ
ของแซ่บ
ของแซ่บ มันจงไว้บ่ได้
อืม
อืม
ลองเฮ็ดหน่อยๆเข้มๆมึงแหน่น่ะ
อืม
เหลือคือเก่าคันเฮ็ดเข้มๆน่ะ
อืม แม่น
อืม
อันนี้ถือว่าใช้ได้พี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตมุมมามนะพี่น้องเด้อมื้อนี้
อืม
โอ้คัก
อืมคักคักแห้ง
ๆแซ่บ
รสชาติใช้ได้ เผ็ดกับพอดี
โอ้ย
อืม
เบิดอีหลีพี่น้องเอ้ย
อืม
ไก่ตะหมกใหญ่หนึ่ง
อืม เดี๋ยวจะนานพี่น้องเอ้ยบาเชนแนลเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้
<coughs> อ้าวพี่น้อง แซ่บครับมื้อนี้อ้ายชายมากินนำ เอาของแซ่บมาสู่อ้ายชายกินเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืมบัด อ้ายชายก็มากินนำเด้อบัดนี้เด้ออืมอืม
อืม โอเคครับ
เดี๋ยวจะโทรหาอ้ายชายดูแลเด้อให้เด้อ
<laughs> โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิเอาอย่างมาฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ
อืม
คลิปนี้ผมกับอ้ายชายขอตัว ลาสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับผม